สวัสดีครับผมมาพบกันกับพวกเราครับบริษัทเต็นท์มังกรนะครับผม ออกรถง่ายช่วยคุณได้ไม่ผิดหวังครับวันนี้ขอนำเสนอนะฮะรถตู้นะครับ Commuter นะครับเครื่องยนต์ สามพัน ฝนตกแล้ววันนี้เอาอยู่บ่
A few moments later.
ครับผมหลังจากที่ฝนเซาตกแล้วครับวันนี้ตะกี้ฝนไล่ฝนไล่พวกผมก็เลยไปหลบก่อนเนาะครับเนาะบ่ว่ากันเนาะครับเนาะเอามาเบิ่งกันต่อครับ Commuter ครับ Commuter ครับเครื่อง สามพัน ครับเป็นรถปี ห้าเจ็ด ครับ สองพันสิบสี่ นี่เองนะครับเป็นเครื่อง สามพัน ตกแต่งภายในเป็น วี ไอ พี ทั้งหมดเลยครับผมอยากให้ทุกท่านมา รับส้มครับรถคันนี้ดาวแค่เจ็ดบาทเท่านั้นครับดาวเจ็ดบาทแล้วก็ค่างวดครับ สี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาทเท่านั้นครับแล้วก็ยังได้รุ่น สองแสน บาทเอาเงินสดๆไปเลย สองแสน บาทขั้นออกรถกับเต็นท์มังกรครับแล้วก็ยังได้รุ่นโปรนะครับห้าล้านบาทครับห้าล้านบาทเอาไปให้ได้หยังไปสั่งเฮี้ยนครับสั่งเฮี้ยนให้ผู้ซื้อครับขั้นถือรางวัลได้ไปเลยและที่สำคัญครับหาคนแนะนำมานะครับแนะนำมาซื้อรถที่เต็นท์มังกรครับให้อีก หนึ่งหมื่น บาทไปเลยครับเดี๋ยวไปเบิ่งภายในครับว่ามันเป็นจังไดเนาะครับเนาะ ภายในห้องโดยสารครับนี่ครับเป็นเบาะหนังทั้งเบิดเลยมีระบบเครื่องเสียงจอเป็น ดี วี ดี ครับ เปิด ไฟ ยู เอส บี ฟังเพลงได้มีเครื่องเสียงกระหึ่มนะครับภายในเบาะนี่ครับเป็นแบบ หนังคักๆเลยครับผม ป้าตัวขึ้นมาหรูหราแท้ รถตู้มันต้องแบบนี้ครับท่านสิซื้อทั้งเทือเนี่ยเขาไปซื้อของเดิมๆอยู่ศูนย์เนี่ยลูกค้าต้องไปตกแต่งอีกนะครับนี่แปดแสนนะครับเนี่ย ทั้งภายนอกครับเอ่อทั้งหลังคาทั้งเพเพดานเนาะครับเนาะทั้งระบบแอร์พร้อมเครื่องเสียงครับนี่จัดเต็มเลยอยู่นี่นี่ครับเดี๋ยวจังไหนผมสิได้เปิดให้เบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะครับเนาะภายในก็สิเป็นเบาะข้างหลังนี่นั่งได้สิบสองคนพุ่นล่ะครับอ่าสุดยอดมากเลยแล้วก็มีครับนี่ครับเนี่ยอยากเบิ่งทีวี ก็กดลงมาเบิ่งค่ะแม่ครับเนี่ยมีทีวีพร้อมผู้ใดอยากร้องคาราโอเกะก็เสียบไมค์จึกเทื่อเดียวห้องได้ฮอดซอดแจ้งฮอดกรุงเทพกักครับแบบนี้ครับ ไปรับงานลูกค้าก็ได้ครับผม คักขนาดเลยแอร์ข้างหลังก็เย็นครับสุดยอดที่ดีครับรถคันนี้ ฮ่าตัวได้ไปบ่ผิดหวังแน่นอนครับเต็นท์มังกรนะครับเนาะ ครับเป็นยังไงครับรถตู้ Commuter ครับเครื่อง สามพัน โต วี ไอ พี ครับแต่ง วี ไอ พี ทั้งเบิดเลยมาเบิ่งนะครับว่านี่ค่างวด กับเงินสดนะครับเต็นท์มังกรขายเท่าไหร่นะครับเนาะ คันนี้ครับขายอยู่ที่ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาทครับสูงสุดแปดสิบสี่งวดครับแล้วก็สิได้โปรพิเศษอีกครับ ผ่อน สี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาทงวดที่หนึ่งถึงงวดที่หกครับคันลูกค้ามาออกรถกับเต็นท์มังกรครับใส่เงินดาวแค่เจ็ดบาทครับสำหรับคันนี้ครับแล้วก็ที่สำคัญครับเลือกรถที่เต็นท์มังกรนะครับมีทั้งสิ้นครับหาสาขาด้วยกันครับสาขานาดีสาขารถหรูครับอยู่ใกล้สนามบินอุดรครับแล้วก็สาขาดงลิงครับทางไปหนองคายสาขาพัทยาครับอยู่ชลบุรีและสาขาหนองบัวลำพูครับอยู่ตรงข้ามกับทางเขาวัดธรรมกองเพ่นครับ ออกรถที่เต็นท์มังกรครับออกรถง่ายช่วยคุณได้ไม่ผิดหวังแล้วเจอกันครับ
โอ้ ของแท้ตัวนี้